อ่ะอันนี้แบบพูดแบบจริงๆจังๆเลยก็คือว่าในทุกๆครั้งที่มีข่าวเรื่องเอกนิษฐ์เข้ามาก็จะมีคอมเมนต์เชิงลบอันนี้ก็ต้องว่าตามตรงแล้วก็คอมเมนต์ในเชิงให้กำลังใจคือถ้าใครที่ได้ตามเจลีกนะครับหรือว่าได้ได้ได้ตามอุราวะเรดส์กับโค้ชคนใหม่ที่เข้ามาคุมทีมเนี่ยก็ต้องว่าตามตรงว่าเอกนิษฐ์โอกาสยากไม่ว่าจะเป็นมิดฟิลด์ที่โค้ชใหม่เขาดึงเข้ามาหรือตัวผู้เล่นที่มีอยู่ในทีมอยู่แล้วถ้าให้ไปเข้าแถวเรียงลำดับจริงๆมองในแง่ความเป็นจริงในแง่ของฟุตบอลล้วนๆเนี่ยเอกนิษฐ์อาจจะไปต่อคิวเป็นลำดับที่สี่หรือห้าอะไรราวๆนี้ด้วยซ้ำหรือหกอะไรอย่างเงี้ยถ้านับรวมมิดฟิลด์ทั้งหมดนะยากจริงๆครับเอกนิษฐ์จะไม่ได้ใช้สิทธิ์พื้นฐานหมายถึงว่าจากซีซั่นที่แล้วแล้วเพราะโค้ชเปลี่ยนวิธีการเล่นเปลี่ยนอันนี้ว่าตามตรงมันแทบจะล้มล้างเป็นศูนย์แล้วดังนั้นปีนี้เป็นซีซั่นที่เอกนิษฐ์ก็ต้องเริ่มใหม่ด้วยตัวของบุ๊กเองดังนั้นถ้าจะเริ่มบุ๊กก็ต้องเริ่มที่บอลถ้วยอย่างรายการลูวานถูกไหมฮะเขามักจะใช้ผู้เล่นชุดสำรองซึ่งบุ๊กก็จะต้องไปเอาโอกาสจากตรงนั้น